ช่วงบ่ายแบบนี้เดี๋ยวเราก็จะทำการ test ปรับปรุงตัวเกียร์ปั๊ม2ตอนกันนะครับ ตัวนี้เราก็ทำการเปลี่ยนชุดตีนคิดภายในแล้วเราก็ทำการ test นี่เลย เป็นตัวเกียร์ปั๊มนะ2ตอน เป็นแบบ external ของอิตาลีนะ เรา test ตอนหน้าก่อนครับผมครับ ที่180 บาทเรามา test ตอนหลัง เดี๋ยวเราดูอีกทีนะ อันนี้ก็ไม่มีรั่วซึมอะไรนะ อันนี้ก็เป็นของมาซ็อกซี่ครับผมครับ ตัวขนาด 60 ลิตรนะนี่ เรา test ตอนหลังกันนะครับผม นี่ให้ดูตอนหลัง 100 บาร์ครับผมครับ 180 บาร์สบายๆแล้วตอนหลัง อีกรอบนึง โอเคฮะนี่ก็ test ตอนหลังมาแล้วนะ เดี๋ยวเราก็มา test ตอนหน้าครับผมครับ ของมาซ็อกซี่ตัวนี้นะ เดี๋ยวเรามา test ตอนหน้าครับ อันนี้100ครับผมครับ 180นะครับผมก็สบายๆเอาใหม่ 180ทีฮะ นี่ก็เรียบร้อยแล้วผม ไม่ได้มีรั่วซึมอะไรนะ แล้วก็ไม่มีรั่วคอผมครับ เดี๋ยวเราก็จะแจ้งให้กับทางผู้ใช้งานทราบนะผม นี่ test เรียบร้อยแล้ว